โอเคครับผมก็มาเจอกันที่เกมนี้เลย Stalight Princess วันซันเทานะครับผมก็ไม่สาวผมแดงอีกแล้วนะฮะ มาเลยมีที่ 50,000 นะรอบนี้ ไหลหรือว่าจะซื้อดีวะเนี่ย ไหลก่อนเลยแล้วกันนะจัดไปสัก100รอบนะ เบ็ด200รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ลุยกันเลย let's go เวอร์ชันคูณ 1,000 ที่ไม่เคยได้ 1,000 นะ แต่เคยเห็นนะมันจะมาแบบนี้เลย จอสั่นเนี่ยจอสั่นแล้วก็ มีสายฟ้าลงมาแล้วก็คูณ 1,000 หล่นลงมาเลย แต่ไม่ได้นะ มันมาแค่ มาโซอ่ะ แล้วก็ไม่ได้แค่นั้นแหละ แต่ตอนมาอลังการมาก เฮ้ยเสกบ่อยว่ะเสกบ่อยว่ะ18ไปดิข้างนอกโอ้โหนี่ไง บึ้มไปโอ้โหมาไว้ข้างนอกเฮ้ยมาถึงก็เซ็นเลยอ่ะ แสดงว่าเกมนี้น่าจะแจกนะครับเนี่ย มาถึงเซ็นเลยอ่ะธรรมดาที่ไหนครับใส่ไข่ดีวะ ไหลไปเลย ไหลไปเลยพวกไหลไปเลย เอาเลยจังหวะนี้ เอาเรื่องว่ะพวกเอาเรื่องว่ะคูณ10อีกครั้งนึงอ่ะแล้วก็ไหลไปอีก แล้วก็ป้าบเข้าให้ เอาว่ะเฮ้ย มีแววนะเนี่ยเกมนี้ ธรรมดาที่ไหน ข้างนอกขนาดนี้แล้วอ่ะ ข้างในอาจจะว้าวก็ได้ <laughs> จริง ข้างนอกมาดีแบบนี้นะข้างในอาจจะแย่ก็ได้นะเราต้องคิดเผื่อไว้นะครับ คิดเผื่อไว้เยอะๆเลย เหลืออีกประมาณ20กว่าครั้งอ่ะเดี๋ยวเราค่อยซื้อ ที่ได้มาเมื่อกี้ก็น่าจะหมดกับการไหลนี่แหละ ต้องได้4ตัวนะได้3ตัวไม่ได้เล่นนะครับเกมนี้แก๊สนะนี่ไงโอเค เอาของฟรีมาซื้อเอ้ยไม่ดิได้ของฟรีแล้วก็เอาของฟรีมาต่อยอด แบบนี้นี่เองนี่ไงคูณ6จำไว้ก่อนเลย เท่ากับผมไม่ได้ซื้อเลยครั้งเนี้ย เอาเว้ยเอาเว้ย มีคูณ6อยู่นะครับแล้วก็มาอีก4เป็น10สวยเลย10โอ้โห ไม่จำเป็นต้องซื้อละ จบครั้งนี้ก็คือแบบหวานเลยแหละนี่ไง 25,000 ไปดิครับ เซนเซครับ ก็ว่าอยู่มันมาดีตั้งแต่ข้างนอกแล้วอ่ะมันให้เซนตั้งแต่ข้างนอกอ่ะ ถ้ามันให้ แค่ไหนอ่ะยังพอแบบ ไม่เท่าไหร่นะเว้ยแต่อันนี้คือมันให้เซนข้างนอกเลยนะครับเนี่ย เอาเดี๋ยวดิมีคูณอยู่ ทำได้ดีมาก โอ้โหทำดีจัดเลย12ไปดิ12บวกอีก2เป็น14ป้าบเข้าให้โอ้โห สวยงามครับผม นี่ไงหัวใจมาแล้ว หัวใจแล้วก็ไหลด้วยหกเหลี่ยม เฮ้ยมาอย่างละ8เลยนะเนี่ยตรงเนี้ยนี่ไงอย่างละ8 8เลยอ่ะแต่ไม่มีคูณอ่ะ อันนี้มีคูณอ่ะ ไหลต่อเลยไหม เฮ้ยแต่ก็คุ้มแล้วอันเนี้ยคุ้มแล้วคุ้มแล้วจริงๆ ไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ ดีแล้วแหละที่ไม่ได้ซื้อ ไม่ต้องเสียหลายรอบ ก็คือไหลได้ข้างนอกแล้วก็เอาข้างนอก มาไหลอีกแล้วก็เข้าโบ นะเหลือครั้งหนึ่งนะ เฮ้ยผมว่ามันน่าจะแจกแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วแหละถ้าเราไปต่ออาจจะเจ๊งก็ได้โอเค เท่ากับตอนนี้กำไรมาที่ 54,000เอ้ยเบรกดิเบรกดิ เดี๋ยวก่อนเบรกก่อนโอเคพอเลย แค่นี้แหละผมไม่ไปต่อแล้วนะเพราะว่ากำไรแล้วนะครับเกมนี้อาจจะเป็นเกมไวนะครับแต่เราไม่ไปต่อละ นี่เลย นาทีที่55นะครับเวลาที่ผมเล่นนะ238ไม่เยอะครับ แต่ก็กำไรอ่ะนะ แม่สาวผมแดงนะครับ Stalight Princess 1000